ยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี ขอเสียงให้กับ Gun ด้วยครับ บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจเธอยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาเธอไม่เคยตลอดถ้าเพ้อไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง เอาเรียกหน่อยได้ไหมครับ ทุกคนมันใจง่ายก็เลยชอบกันง่ายอย่าเลยเธอจะว่าก็ทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไปเอาว่า อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปากหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดนะเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง เอามาเต้นกันหน่อยเร็ว พร้อมกัน อย่าทำให้รักเดียวมันหลงเดียวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดียวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก ตั้งสบายไหม อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เคลิ้มตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ว่า จ้าจ้าดาดาจ้าจ้าจ้าดาดา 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 กว่าเรานั้นจะรักกัน กว่าจะกลายเป็นความผูกพันและความมั่นใจ มันไม่ใช่เรื่องง่ายได้เธอจึงมีค่ามากมาย ที่ฉันจะหยุดชีวิตไว้แค่เพียงเธอ ฉันหยุดที่เธอแต่เธอนั้นหยุดที่ใคร ยิ่งรักเธอมากเท่าไร ก็ยิ่งพบว่าในหัวใจฉันยิ่งอ้างว้าง อึดอัดกับความสงสัยรักเธอไม่เคยเต็มหัวใจ ที่ยังต้องการส่วนฉันต้องทำอย่างไร ยังรักเธอไม่พอใช่ไหม หรือเธอขอมันมากไปเธอรู้รักยังน้อยไป ฉันก็พร้อมจะทำเพื่อเธอแต่ตอนนี้สิ่งที่ทุกข์ใจคือไม่รู้จะเติมเต็มความรักให้เธออย่างไร ต้องรักเธอรักมากแค่ไหน ต้องทุ่มเทสักเท่าไรยอมรับฉันหมดเรี่ยวแรงกับรักที่ไร้จุดหมาย และตอนนี้ยิ่งรักยิ่งท้อการรักเธอต่อ รู้ดีต้องจบอย่างไร
แฟน อ่ะก่อน
เซ็นเซอร์ไว้เซ็นเซอร์ไว้
เจอไหมค่ะก่อนอ่ะเป็นไงบ้างคะคอนเสิร์ตวันนี้ปกติก็ร้องตามงานวันนี้มาร้องริม
ครับ
ใช่ครับ คือการได้มีโอกาสร่วมงานกับ เอ ไทม์ หลายหลายครั้งแล้วก็นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เอ่อเป็นบรรยากาศที่แบบชิลมากๆนะครับท่ามกลางริมริมทะเลนะครับผมก็ก็วันนี้บรรยากาศดีมากตั้งแต่ช่วงเย็นๆก็มีเริ่มมีการเริ่มคอนเสิร์ตแล้วนะครับผมของเราเป็นช่วงแบบกลางๆเนาะ
ใช่
ใช่
ก็หวังว่าทุกคนคงจะไม่หลับนะครับผม
พี่ Gun อะโอเคแต่พี่ Rit ไม่ค่อยเจอกับเอไทม์ไงแล้วก็ทะเลด้วย
ใช่ จริงๆลิก็เอ่อไม่ไม่ได้ร่วมงานอะไร
เปล่าไม่มีอะไร
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ร่วมงานกับเอทำ
เขาตื่นเต้นเขาตื่นเต้น
ไม่ได้ร่วมกับเอทำบ่อยเหมือนกับกัน
อ่า
ใช่ครับก็วันนี้ก็อาจจะแบบตื่นเต้นนิดนึงว่าแบบว่าเอ๊ะโชว์ไปจะเป็นยังไงเพราะว่าอ่า ไม่รู้ว่าแฟนๆ เอไทม์เนี่ยจะเป็นเหมือนกับแฟนๆ Exact เราไหมเนาะว่าแบบว่าแบบจะสนุกได้เหมือนกันไหมก็เดี๋ยววันนี้ก็จะได้ลองดูนะครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากคือแบบ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ข้างหน้าก็คงแบบสนุกกับดนตรีอะแต่ข้างหลังเนี่ยลมโกกแบบพร้อมที่จะนอนเต็มที่เลย
ชิลมาก
นะฮะ
แต่ตัวเองไม่ต้องห่วงนะเขาเช็คให้แล้วว่าแฟนคลับแน่น
โอ้
ไม่เหงาไม่เหงา
ผมชอบชุด Rit นะครับ
ใช่เดี๋ยวชุด Rit
ว่าว่าแล้วเดี๋ยว
ขอซูมชุด Rit หน่อยสิคะ
ว่าแล้วมันต้องมาเรื่องนี้ว่าแล้ว
ใช่จริงๆประทับใจตั้งแต่หก
น่ารักนะ
ครับ
น่ารักนะ
แต่ Rit มันคุมสีไปปะ
ไม่ใช่ คือมันมีที่มาครับคือวันนี้เนี่ยเขาจะให้ธีมสีมาของนักร้องแต่ละคนมา
ครับ
อ่ะอย่าง Gun นะสีอะไร
อ่ะสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินของ Rit ก็คือได้สีส้มมา
อ่า
แล้วก็คือเขาก็จัดชุดมาให้แล้วบอกว่าถ้าเกิดไม่ใช่ Rit ก็คงไม่มีใครแบบสามารถใส่ชุดนี้ได้แล้ว
อันนี้เรื่องจริงอันนี้
แล้ว คือตอนแรกผมเตรียมน้ำเงินเข้มมาครับ
ครับ
ปุ๊บพอเห็น <laughs> พอไปเจอสะพายสีส้มขนาดนี้ปุ๊บเนี่ย
ครับ สีกันจืดเลย
ผมก็ จีดเลยครับผมผมเลยแบบเออเออเอานี่แหละ
จืดเลย แต่แต่ Gun แต่ Gun ก็ไม่เบานะฮะคือ Gun Gun คิดว่าจะมางานริมทะเล Gun ก็ไปเดินชมดอกไม้มาก่อนไปสวนพฤกษชาติมา
อันนี้ค่ะดูดูเออ
เขาไปสวนพฤกษชาติมา
ลิศครับ
ชอบจังเลยใครติดให้เนี่ย
อันนี้ถามว่าผมทำเพื่อ Rit นะครับเนี่ยคือผมขึ้นมา featuring กับ
คือจะได้
Rit
จะได้รับกัน
เพราะชุดนี้ครับผม
ใส่กับอันนี้คือเราใส่คู่กันแค่ชุดเดียว
อ่ามีหลายชุดมีหลายชุดมีหลายชุดมีหลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ พอดึกกว่านี้เดี๋ยวจะมีเปลี่ยนชุดอีก
อ่า
เป็นใน part รวมกับคนอื่นอีก
ชุดว่ายน้ำ
ชุดใช่ก็คือ
ไม่มีนะครับชุดว่ายน้ำไม่มี
ครับ
เอ๊ะหรือว่าจะถอดเสื้อหมดเลย
กลัวคนดูหัวใจจะวายไปก่อนแล้วกันครับเพราะว่าอ้าวเอ๊ะทำไมเห็นตัวเล็กๆทำไมลงพุง
ใช่ครับ
<laughs> เมา
ครับผม
หลอม featuring กับใครบ้างน้ำพาน
ก็ วันนี้มี featuring กับ Rit ครับเป็นเป็น
เออ
part แบบว่าน่ารักน่ารักเต้นเต้นกันนิดหน่อย
อะไรอ่ะ
เต้น
นะครับผมแล้วก็จะมี featuring กับเอ่อพี่จิ๋วด้วย
อ่า
เดี๋ยวรอดูเพราะว่าเป็นเป็นนักร้องในดวงใจที่รอ featuring มานานมากๆครับผม
ยอดพลังเสียง
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าน้อง Rit featuring กับใครบ้างคะ
ของ Rit ก็วันนี้ก็คือ featuring กับ Gun นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมี part ที่รวมกันระหว่าง Rit Gun แล้วก็โดมแล้วก็พี่ฮั่น
โดมฮั่น
อ่า
ใช่เป็น part แบบว่าสี่คนมาเต้นสนุกสนุกพาทุกคนบิวอัพทุกคนขึ้นมาใช่ครับ
ใช่ครับ
จริงๆแฟนคลับก็กรี๊ดเลยเพราะว่าไม่ค่อยได้เห็นสองคนนี้ร้องด้วยกันเนาะ
จริงๆก็ไม่ค่อยไม่ค่อยบ่อยเนาะ
ไม่มีงานเอ่อไม่ค่อยบ่อยแต่ว่า
แต่ถ้าช่วงแรกๆจะบ่อยแต่หลังๆก็ไม่ค่อยได้เจอกันแต่งานนี้น่าจะสนุก
เออ ครับผมเพราะว่าเราเราก็เตรียมโชว์พิเศษมา
นะครับ เราเราเราเรื่องร้องเราไม่ค่อยเตรียมอะไรเท่าไหร่หรอกแต่ไอเรื่องเรื่องระหว่างร้องเนี่ยเรื่องขั้นระหว่างร้องเนี่ยโอ้โหจัดมาเต็มที่วันนี้
เป๊ะมากครับวันนี้ครับ
ฮะ
เหรอคะทอล์กโชว์ไปเลย
ใช่ครับ
ครับอย่าเพิ่งบอกเขานะครับเดี๋ยวเขาไม่ให้ขึ้นเวทีผมกลัวเขาดับไมค์ละมากอย่างเงี้ยครับเพราะไอ้ทางเขาจะเป็นอะไรที่เป๊ะ
อืม <laughs> คือเขาให้เขาให้เวลาเขาให้เวลา Gun กับ Rit มาแบบนิดประมาณนึงแต่พวก Rit เตรียมไว้คือให้มาเท่านี้พวก
เออคือ
Rit เตรียมไว้เท่านี้
คือสคริปต์ที่เขาให้มาเขาจะมีเป็นสคริปต์แบบทางการนิดนึงแต่คือพวกเราอ่านแล้วปุ๊บเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะ
มันมันไม่ใช่ก็เลยแบบ
มันไม่ใช่ Rit
มันไม่ใช่พวกเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยไม่ไหวอ่ะก็เลย
แต่ว่าเราปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนนะครับว่าโอเคไหมไม่ใช่เราแหกกฎเองครับผม
ครับใช่ ฮะอืม
ค่ะซึ่งพี่นกอยู่แถวนี้หรือเปล่า <laughs> ดับไฟทันทีเลยจ้า
ครับเดี๋ยวรอชมดีกว่าครับ
อย่าเลย ครับ
ค่ะเอาหลังจากพระโตโน่บวชได้ไปเยี่ยมท่านนะมั้ยคะ
ยังไม่ได้ไปเลยครับแต่ว่าคิดถึงหลวงพี่มากเพราะว่าการได้ถ่าย
ค่ะ
คิดถึงหลวงพี่
ถ่าย ไม่คือเราถ่ายเรื่องซิทคอมไง
<laughs> อ๋ออ๋ออ๋อครับ
แล้วคือปกติเราจะมีบรรยากาศที่แบบหลวงพี่เขามาเออมันเหงา
เหงาเนาะ
อ่า
มากครับมันมันเหงามากจริง
แล้วไม่มีคนร้องเพลงให้ฟังอ่ะ
ปกติ เออครับอย่าพูดถึงเยอะครับคิดถึง
เขาไม่ได้บิวเล่าให้เฉยเออ
ครับคิดถึงคิดถึง
ให้กันกันกัน
ไม่จริงช่วงนี้
เออจริงๆเนาะไปกอง
ช่วงนี้คิดถึงจริงๆ
ครับ
ค่ะอ่ะพี่
ครับ
Rit ล่ะคะ
ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเหมือนกันเพราะว่าก็เพิ่งได้ใช่เพิ่งเพิ่งเรียนนี่ฮะจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็เพิ่งได้ขึ้นมากรุงเทพ
ค่ะ
มาเมื่อเมื่อเมื่อวานคือวันศุกร์แล้วก็อ่ามาวันนี้เลยงาน
ไหนบอกว่าปิดเทอมแล้วจะเป็นเด็กเด็กวัดถาวร
ใช่
เออไปอยู่วัดเลย
นี่หลวงพี่สึกแล้วก็ยังเป็นเด็กวัดต่อ
พี่ หลวงพี่หลวงพี่โน่สึกแล้วไหมตอนนั้นสึกแล้วแหละนะฮะ
ค่ะเป็นไปได้ไหมคะว่า
ครับ
Rit จะมาร่วมแจมซิทคอมลูกพี่ลูกน้องระหว่างตัวเองปิดเทอม
อยากมาก
เขาบิวให้
<laughs> ครับก็ ก็เอ่อก็ต้องแล้วแต่กระแสประชาชนละกันนะครับ
ให้โหวตมาอย่างนี้บอก
ไม่ไม่ ไม่ได้คือก็หมายถึงว่าอ่า ไม่รู้ว่าปิดเทอมเนี้ยอาจจะมี จะจะว่างได้มาร่วมหรือเปล่าถึงแม้จะเป็นปิดเทอมก็ช่าง
มีโปรเจกต์ไหมโปรเจกต์
ยังไม่ทราบครับตอนนี้ใช่ครับ
เอ่อ
เอาวิชาเรียนก่อนตอนนี้เรียน
ใช่ตอนนี้ก็คือรอปิดเทอมก่อนละกันครับ ฮะ
ผมรัก Rit มากครับ
ทำไมอ่ะ
เป็นเพื่อนที่ผมจะไม่ทิ้งเขา
เพราะว่า
เราจะมีกันและกันตลอดไปผมไม่อยากให้เขาร้องไห้เอามาโอ้ไม่เอาไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
โอ้กัน ซึ่งซึ่ง ซึ่งไปละซึ่งไปละ
เวลาเขาพูดอะไรเขาพูดชอบร้องไห้ครับ
ไม่ได้จะร้องไห้ทำไมไม่จะร้องไห้แต่เป็นคนแบบ
เอออันนี้สนุกสนาน
พูดแล้วแบบมี inner ไงตามตามความรู้สึกตาม feeling ไงก็แบบแสดงออกให้ให้หมด <laughs>
ครับผม
อะไร
ครับ
วาเลนไทน์ตัวเองอยู่ไหนคะ
วาเลนไทน์
ค่ะ
เรียนหนังสือครับ ใช่ครับเรียนหนังสือนะครับไม่ได้ไปก็คือได้ไปกินข้าวกับพวกเพื่อนๆไปกันเป็นแก๊งเลยสิบกว่าคนก็คือเหมือนกับว่า
กิ๊กบอก
ไม่ครับไปกันเป็นสิบกว่าคนเลยในกลุ่มก็มีทั้งแบบมีแฟนแล้วก็ไม่มีแฟนอยู่ในนั้นไปด้วยกันก็คือเหมือนกับว่าก็แค่
ก็ผสมปนเปกันไป
เออก็คือหาโอกาสพิเศษไปกินข้าวอะไรอย่างนี้แหละไม่ได้เราไม่ได้มีคู่อะไรเหมือนใครไงก็มีแบบทำไปกินสเต็กไงวันนั้นก็เลย
happy ไหม ถามว่า happy ไหม
happy ไงก็มีความสุขไปกับเพื่อน
ครับผม
ไปกินสเต็กก็แบบทำสเต็กเป็นรูปหัวใจมาเออ
อ๋อเห็นรูปแล้วครับ น่ารักครับ
ใช่ฮะ
อ่ะตัวเองนะคะ
อืม
ไม่ได้ทำอะไรอยู่มหาลัยครับอยู่มหาลัยเอ้ยเดี๋ยวมันวันนั้นวันอะไร
ใช่เหรอ วันวันพฤหัสพฤหัส
อ๋อเวลาอยู่กองซิทคอมถ่ายละครครับเช้ายันเช้ายันกลางคืนเลยครับ
เหงาเหงา ดอกไม้ได้เยอะเปล่าดอกไม้
ก็มีนิดหน่อยครับมีแฟนๆไปรอให้ที่ที่กองนิดหน่อย
อ๋อ เขาให้ดอกกุหลาบหรือดอกบัว
เราไปไหว้พระทำไมครับ Rit ครับ <laughs> ก็กุหลาบสิ
ไปหาอยู่แวบๆวาเลนไทน์
ใช่ก็ไปเจอคนนี้ด้วยเขาเอา
ใช่
ของไปให้แล้ว
เออ
อันนี้เขาตาเธอละ
ไม่เห็นแวบมหาฤทธิ์เลยอะ
อะไรนะ
ก็เธอไม่อยู่ไงเรียนอยู่ไหม
ไม่เห็นแวบ
ขอนแก่นน่ะ
ขอนแก่นไงนั่งเครื่องมา
ไปใส่เนาะ
<laughs>
ค่ะก็สรุปว่าโสดเนาะ
ครับผมยังรอคนที่เป็นหนึ่งในพันล้านอยู่นะครับใช่ครับหนึ่งในพันล้านไหมฮะ
ครับ ครับ ก็ช่วยมาจีบเพื่อน Rit ไปทีนะครับใครก็ตามที่อยู่ทางบ้านเปี่ยวเหงาอยู่หรือว่าอาจจะหาคู่ยังไม่ได้สักทีนะครับการรับสมัครนะครับตอนนี้
ลิศ ครับผม
ครับ
เหมือนกันครับ Rit ก็เหมือนกันรับรับสมัครคนที่ยังเอ่อเขาเรียกว่าอะไร <laughs> คนที่มีเวลาว่างให้
แม่บ้านเหรอ <laughs> รับสมัครแม่บ้านเหรอ
Rit นะครับผมช่วงเวลามันเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้านะครับเพราะว่า
เออ
Rit เป็นคนที่ทำงานหนักมาก นะครับคือ Rit เป็นคนที่ ไม่มีเพื่อนอยู่ครับคือเขาไม่มีใครคบนั่นเองกลางคืนเขาจะเขาเข้าตัวบ้านเพื่อนครับเข้าตัวบ้านเพื่อน
การการ การ การเกินเกินไปเกินไปมีเพื่อนอยู่
เพราะฉะนั้นหาคนที่ว่างๆเวลาเที่ยง
ครับ